เอาล่ะก็กลับเข้ามาอีกครั้งในเกม Minecraft นะ วันนี้ก็จะมารีวิว Data Pack ที่มีชื่อว่า Kitchen and More Food เป็น Data Pack ที่จะเพิ่ม เฟอร์นิเจอร์หน้าตาประมาณนี้ขึ้นมา แล้วก็อาหารใหม่ๆ แบบนี้ขึ้นมานี่ มาดูวิธี craft กันเลย ก่อนอื่นก็ต้อง craft โต๊ะ craft ของ Data Pack นี้ขึ้นมาก่อน โดยการใช้สีขาวแล้วก็โต๊ะ craft โยนผสมกันลงไปอย่างนี้ ก็จะได้เป็นกรอบรูปแล้วก็โต๊ะ craft ขึ้นมา ให้เราใช้ถังอีกหนึ่งถัง โยนวางตรงนี้ แล้วก็วางกรอบไปข้างบนอย่างนี้ แล้วก็วางโต๊ะลงไป แบบนี้ นี่ได้โต๊ะ craft แล้ว จากนั้นก็ใช้ในโต๊ะนี้ในการ craft เริ่มกันที่ตู้ใช้บล็อกคอร์สเซียน แล้วก็กล่องหนึ่งอัน นี่ วางบล็อกคอร์สล้อมรอบอย่างนี้ แล้วก็วางกล่องลงไปอย่างนี้ นี่ได้เป็นตู้ แล้วก็วางตามลำดับเลย วางตู้ลง วางรางลงไปก่อน แล้วก็วางกรอบลงไป แล้ววางตู้ลงไปอย่างนี้ นี่ เปิดได้ ต่อไปก็จะเป็นซิงค์น้ำ ใช้บล็อกคอร์สสี่อัน ปุ่มหินสองปุ่ม แล้วก็เหล็กหนึ่งก้อนอย่างนี้ วางบล็อกคอร์สลูกตัวทีอย่างนี้ ปุ่มหินสองปุ่มแบบนี้ เราก็วางเหล็กลงไป จะได้เป็นซิงค์มา แล้วก็วางลงไป แล้วก็วางลงไป แล้วก็วางลงไปแบบนี้ นี่ได้เป็นซิงค์ แต่ว่าตอนนี้ซิงค์ยังไม่มีน้ำดี ให้เราทำการ วางน้ำไว้ด้านล่างซิงค์อย่างนี้ ซิงค์จะเติมน้ำเป็นทันที สามารถตักน้ำได้ไม่จำกัดเลยตอนนี้ อืม นี่ตักตรงนี้ นี่ วางแล้วก็ตักได้เรื่อยๆ ตักได้ไม่อั้นเลย ต่อไปก็จะเป็น เตาแก๊ส ใช้บล็อกคอร์สเจ็ดบล็อก นี่ redstone หนึ่งก้อน แล้วก็เหล็กหนึ่งก้อน วางลงไปเป็นรูปตัวยูอย่างนี้ แล้วก็วาง redstone ลงไป วางเหล็กลงไป ให้เป็นเตาแก๊ส แล้วก็วางตามลำดับเลย วางรางลงไปก่อน วางกรอบไอเทมลงไป แล้วก็วางเตาแก๊สลงไปแบบนี้ นี่ ต่อไปเราก็จะใช้ทำกระทะกันต่อ ใช้เหล็กหนึ่งอัน แล้วก็แท่งไม้อันอย่างนี้ นี่ได้เป็นกรอบมาแล้วก็นี่ วางกรอบลงไปอย่างนี้ แล้วก็วางกระทะลงไปแบบนี้ นี่ ยังไม่สามารถใช้งานกระทะได้ เราต้องวางแคมป์ไฟด้านล่างอย่างนี้ก่อน แคมป์ไฟ นี่ แคมป์ไฟ นี่วางนี้ก่อน สามารถใช้งานได้ ต่อไปก็จะเป็น ไมโครเวฟ ใช้เหล็กสี่ก้อน แผ่นกระจกสองแผ่น บล็อกคอร์สสองก้อน แล้วก็ปุ่มอีกหนึ่งปุ่ม เหล็กวางไว้ตรงนี้ อย่างนี้ บล็อกคอร์สสองอันวางไว้ตรงนี้ ปุ่มวางไว้ตรงนี้ แผ่นกระจกวางไว้ตรงนี้ นี่ ได้เป็นไมโครเวฟ จะต้องวางไว้บนตู้อย่างนี้เท่านั้นถึงจะทำงาน นี่ ไมโครเวฟ ต่อไปเป็นที่ปิ้งขนมปัง บล็อกคอสามบล็อก เหล็กสองก้อน แล้วก็ redstone หนึ่งอัน แล้วก็ปุ่มหนึ่งปุ่ม วางเหล็กลงไปอย่างนี้ วาง redstone ลงไป วางปุ่มลงไป บล็อกคอสามบล็อก นี่ได้เป็นที่ปิ้งขนมปังมาแล้ว วางไปอย่างนี้ ต้องวางบนโต๊ะเหมือนกัน เป็นตู้นะไม่ใช่โต๊ะ ต่อไปก็เป็นเครื่องปั่นน้ำ เราต้องใช้กระจกสี่แผ่น ขนแกะสีดำสามบล็อก redstone หนึ่งบล็อก หนึ่งก้อน แล้วก็ เหล็กหนึ่งก้อน วางไว้อย่างนี้ นี่ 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 แบบนี้ นี่ ได้เป็นเครื่องปั่นน้ำมา เราก็ต้องวางไว้บน ตู้เหมือนเดิม แบบนี้ จะต้องใส่ปุ่มไว้ด้าน ล่างของ ตู้ก่อน เพื่อให้มันทำงาน แบบนี้ นี่แบบนี้ ต่อไปจะเป็นเตาอบใช้บล็อกเหล็กแปดบล็อก เตาเผาหนึ่งบล็อก นี่ค่าแบบนี้ นี่ได้เป็นเตาอบมา แล้วก็เอารางวาง เอากรอบรูปวางไว้ข้างบน แล้วก็วางเตาไปอย่างนี้ นี่ได้เป็นเตาอบ จะต้อง ใส่ถ่านเข้าไปก่อน แบบนี้ เพื่อให้มันทำงาน ต่อไปก็จะเป็น ถังขยะ เหล็กห้าก้อน แล้วก็ ขนแกะสาม ขนแกะสีดำสามก้อน วางเหล็กรูปตัวยูอย่างนี้ แล้วก็วางขนแกะสีดำไว้อย่างนี้ นี่ก็จะได้กลายเป็นถังขยะ แล้วก็วางตามลำดับเลย วางลังไป แล้วก็วาง กรอบลงไป แล้วก็วางถังขยะลงไป แบบนี้ ก็สามารถทิ้งขยะได้ นี่ ทิ้งขยะ แต่ว่าต้องวางปุ่มไว้ตรงนี้ก่อน นี่ เพื่อมันทำงาน ต่อไปจะเป็นสแลบ เป็นเขียงอันนี้ นี่ใช้สแลบไม้โอ๊กสามอัน นี่ จะต้องวางไว้บนบล็อกไม้โอ๊กเท่านั้น ถึงจะสามารถทำงานได้ นี่แบบนี้ สุดท้ายก็จะเป็น มีดใช้หินหนึ่งก้อนแล้วก็เก่งไม้อย่างนี้ นี่มีดมา โอ้ลืม มีอันนึงก็คือ เครื่องซักผ้า ใช้บล็อกคอร์สทั้งหมดเจ็ดบล็อก เตาเผาหนึ่งบล็อก แล้วก็กระจกแผ่นหนึ่งอัน วางแบบนี้ อืม ดูไม่ชัดอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ นี่วางแผ่นกระจกลงไป วางเตาอบลงไปอย่างนี้ แล้วก็วางปึ๊บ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  นี่ได้เป็นเครื่องซักผ้ามาแล้ว แล้วก็ทำการวาง หม้อลงไป วางกรอบไอเทมลงไป แล้วก็วางเครื่องซักผ้าลงไปแบบนี้ ต้องวางน้ำไว้ด้านล่างเพื่อให้มันทำงานด้วย นี่แบบนี้ ต่อไปก็จะมาดูวิธีการ craft ไอเทมใหม่กัน อย่างแรกก็คือ ซุปฟักทอง มาดูแต่ละอันกันเลย ซุปฟักทองก็ต้องใช้ ถ้วย นี่ วัตถุดิบก่อน โอเค เริ่มมาที่ซุปฟักทองก็ต้องใช้ถ้วยหนึ่งอัน แล้วก็ ฟักทองลงไป นี่ได้เป็นซุปฟักทองมา ต่อไปจะเป็นซุปแครอท ต้องเอาถ้วยลงไปอย่างนี้ แล้วก็แครอทลงไป นี่ได้เป็นซุปแครอทมาละ ต่อไปก็จะเป็นซุปมัน นี่ซุปมัน แล้วก็จะมี เบอร์รี่สลัด เราต้องใช้เบอร์รี่ ทำการโยนลงไปอย่างนี้ แล้วก็โยน เบอร์รี่ลงไป นี่เบอร์รี่สลัด แล้วก็จะมีไข่ต้ม โยนไข่ลงไป นี่แบบนี้ แล้วก็ craft ไอเทมจาก Minecraft ได้ด้วยเช่นกันก็จะมี ซุปเห็ดกับซุปกระต่าย โอเค ซุปเห็ดนี่ นี่ซุปเห็ดแล้วก็ซุปกระต่าย นี่แบบนี้ วิธีการทำให้เป็นหม้อต้องมี แคมป์ไฟไว้ด้านล่างแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำในหม้อให้เต็มก็จะกลายเป็นหม้อที่ต้มได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการใช้งาน เครื่องซักผ้า อืม เอาเป็น ที่ขุดทองแล้วกันนะ ขุดหินก่อนอ่า อ่าโอเค ตอนนี้ค่าของทนมันลดลงไปแล้วให้เราทำการ โยนเครื่องซักโยนลงไปในเครื่องซักผ้า อืมตอนนี้ดีกว่าอันนี้มีน้ำลงไปแบบนี้ อืม แบบนี้นี่ลงไปอย่างนี้ ค่าของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนี่ ต่อไปก็จะเป็น น้ำหวาน นี่ เริ่มกันที่น้ำเบอร์รี่ ใส่เข้าไปใน ลังใต้เครื่องปั่นน้ำ ใส่ขวดลงไปแล้วก็ใส่เบอร์รี่ลงไปอย่างนี้ได้เป็นน้ำเบอร์รี่ ต่อไปจะเป็นช็อกโกแลต ใช้ช็อกโกแลตหนึ่งอันนมหนึ่งถังแล้วก็ขวดสามขวด นี่ได้เป็นช็อกโกแลต นมใช้นมหนึ่งถังแล้วก็ขวดสามขวด นี่เป็นนม ต่อไปก็จะเป็น น้ำเมลอน วางขวดลงไปแล้วก็วางน้ำเมลอนลงไปนี่นี่ แล้วก็น้ำแอปเปิ้ล วางขวดลงไปแล้วก็วางแอปเปิ้ลลงไปนี่ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเนื้อสไลด์ แล้วก็ไข่ดาว วิธีการทำไข่ดาวก็คือ นำไข่ใส่เข้าไปในเตาอบ แบบนี้หรือว่าจะเอาไปทอดทิ้งก็ได้ นี่ ได้ไข่ดาวมา ต่อไปเนื้อสไลด์ก็ต้องเอา ตอนนี้สไลด์สี่อย่างก็คือเนื้อแกะเนื้อวัวเนื้อหมูแล้วก็ขนมปัง เอาโยนมีดลงไปก่อนแล้วก็โยนเนื้อลงไปนี่สไลด์ นี่สไลด์เนื้อเพิ่มขึ้นมาละ ลงไปแล้วก็โยนเนื้อลงไปอย่างนี้ นี่ นี่ เนื้อหมูก็ได้ สามารถเอาไปเวฟได้ให้มันสุก นี่ นี่ เนื้อวัวก็ได้ นี่เนื้อสไลด์วัว โอเค แล้วก็ขนมปังนี้ก็ต้อง โยนลงตรงนี้ รอสักพัก นี่ โอเค สามารถใช้กับเตาอบได้เหมือนกัน แต่ต้องมีเนื้อทั้งหมดเก้าชิ้นก่อน วางไว้แบบนี้ รอสักพัก นี่ แต่ว่าเตาอบจะช้ากว่า อย่างอื่นก่อนหน่อยๆสำหรับ Datapack นี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย